อะไรนะอะไร เรื่องแก้มเหรอ อ๋อโอเคเอาโอเคครับ
เป็นเพื่อน
อ๋อโอเคได้
แต่ว่าอยากให้ แบบเพื่อนกันแทรกไปเลย
อ๋อได้ได้ ฟังกูได้เลยนะครับ
ได้ครับเชิญเลยเชิญเลย เอาใหม่นะ กล้องพร้อมไฟพร้อมเสียงพร้อมนักแสดงพร้อมเทสท้ายซอยกับหนึ่งเทสสอง action
ไปซื้อร้านไหนเองกินร้านไหนเพื่อน
อยากกินน้ำตก
ตกเหรอร้านเดิมป่ะเอาร้านเดิมไหม กินร้านไหน
ร้านเดิมก็ได้
ร้านเดิมใช่ป่ะ
เรา
เอองั้นเดี๋ยวไปซื้อโอเค เอาอะไรบ้างนะมีหมูนาวน้ำตก
หมูย่างแล้วกัน
คอหมูย่างเอาอะไรอีก
ย่าง
เอาจะได้ซื้อมาทีเดียว
แยก
พวกเรา
เสียงที่เสียงเพลงเข้าโทรศัพท์เหรอ
เ
เ
ยอดครับยอดยอด ยอดยอดจริงเฮ้ยคือเสียงชอบเสียงเราเข้าโทรศัพท์ไอ้เสียงสายเข้าโทรศัพท์มาเลยชอบ เฮ้ยยอดยอดยอด แม่ เต้นเลย
มาแต่ว่าอยากเดินตามฝั่งมาด้วยเพราะว่า ว่าจะออกไปข้างนอกแล้ว ก็ขอซื้อของฝากของหน่อย อะไรอย่างนี้แล้วพอเราก็เริ่มถามอารมณ์ประมาณว่าแบบเพื่อนคุยกันอย่างนี้แบบอารมณ์เพื่อนแบบเฮ้ยฟัง
เดี๋ยวไม่ผมฟังใช่ไหมครับ
ฟังไปแล้วก็ที่สั่งเนี่ย
อ่า
มอไซค์ไปเลย
ส่วนจิ๋วก็เดินตาม
อ่า
จิ๋วรอซ้อนอย่างเดียวพอ
อ่าใช่
ลงไปได้ยังไงอ่ะ
เอาคือจิ๋วไปด้วย
ใช่ใช่จิ๋วไป
ใช่ไหมโอเคดังนั้นช็อตจะเป็นแบบนี้ ก็คือจะเป็นช็อตที่เดินออกจาก action ปุ๊บเนี่ยจะเดินออกมาจากหมู่บ้านจากกล้องกระจายกล้องที่หน้าหมู่บ้านใช่ไหมครับพอออกมาเสร็จปุ๊บมันก็ค่อยๆเป็น ทางฝั่ง ออกมากล้องที่แล้วเนี่ยขึ้นนะแค่นิดนิด กล้องนี้ อ่าเนี่ย
ใช่เราบริสุทธิ์ใจครับเราบริสุทธิ์ใจเราจะทำตัวกลับเข้าไปอะ เราบริสุทธิ์ใจผมบริสุทธิ์ใจครับเราให้เขาเห็นว่าเราบริสุทธิ์ใจ เชื่อฉันดิฉันเอาอยู่ อ๋อเราอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
ว่าครับ
เออ
โอ้โหธรรมชาติสุดจริงนะตอนนี้จริงนะแล้วว่า คือ
ก่อน
เอามือลงผมจะชี้อย่างนี้เพราะเกิดผม action ปุ๊บผมจะเอามือลง
โอเค
แล้วอยากให้พี่เฉินเนี่ยค่อยๆขับนะครับ
งั้นเดี๋ยวล็อกความเร็วก่อนเลยล็อกความเร็วก่อนเลยครับเดี๋ยวขึ้นล็อกความเร็วก่อนเลย
เหมือนจะล็อกความเร็วไม่ได้นะ
เหมือนมันจะล็อกไม่ได้ครับ
ใช่ครับ
โอเคค่อยๆ
ค่อยๆ
ครับได้ครับ
ทีนี้
ได้แล้ว
พี่เฉินต้องจินตนาการนะครับคันนี้มันคือเป็นสกูปปี้ไอลายลิเวอร์พูลนะ
อ๋อครับผมได้ครับได้ครับได้ครับ
คุณบ้างไหมฮะ คุณ
ไม่คุ้นเลยครับ แต่ว่าได้ครับแสดงได้ผม
ไม่คุ้นเลยเหรอ
ไม่เลยครับ ผมไม่
เคยผ่านตาไม่เคยขับ
ไม่เคยเลยครับ ไม่เคยเลยจริงๆคือต้องบอกว่ามันเป็นบทใหม่ที่ท้าทายกับผมมากคือผมไม่เคยเจอเรื่องพวกนี้เลยใช่ครับคือท้าทายมาก
บทมันเสี่ยงบทมันเสี่ยง
ทีนี้ครับเดี๋ยวพี่เฉินเนี่ยจะเริ่มตรงนู้นใช่ไหมแล้วผมอยากให้ทั้งสองคนเนี่ยสวนกันตรงที่รถกระบะสีแดง คืออยากให้พี่เฉินเนี่ยขับมาก่อนแล้วบังเนี่ยอยากให้บังเนี่ยกะจังหวะผมเชื่อว่าบังทำได้แล้วกะจังหวะให้สวนกันพอดีตรงรถสีแดงตากล้องจะถ่ายอยู่ตรงนั้นตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะให้ตากล้อง
กินตีนได้ป่ะ
ไอ้แบงค์
ไก่
แบงค์
โอเคประมาณนี้แต่ว่าพี่เฉินเนี่ยไม่ต้องตอบอะไรเลย
ครับผม
แล้วพอได้ยินอ่ะแบงค์สุดท้ายเนี่ยพี่เฉินบิดเลยบิดสุดเลย
ได้บิดสุดแบบปาดหายไปก่อนเลย
ใช่แล้วพอ
โอเคครับได้
ไปเนี่ยพอเลย
โอเคครับวนกลับมา
รถโคเมตสีขาวเนี่ย
ครับผมโอเคได้ครับได้ครับ
ประมาณนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวประจำที่ด้วยไอ้คันบิดตัววะ
แล้วกล้องต้องโฟกัสใครเวลาแบบขับสวนอ่ะ
ตากล้องเนี่ยโฟกัสข้างหลังบังก็คือโฟกัสประมาณนี้นี่ตรงนี้เลยตรงนี้
บิลลี่
4 2 3เพื่อนพี่เฉินประจำที่นะครับ
เอาได้ครับได้ครับได้ครับ
แล้วจังหวะขับสวนอ่ะ
สั่งอะไรกดสั่งให้หน่อยแล้วเปลี่ยนที่ที่อยู่เป็นบ้านด้วยแจ็คพี่สั่งแล้วเหมือนกันเหมือนกัน
3 take 1 action
แบงค์ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
โอเคเลยครับ
ได้ไหมครับได้ไหมครับ
โอเค
อ๋อโอเคครับโอเคครับได้ครับได้ครับได้ครับ
พอดีอะ professional มากเลยอะ
ครับผมครับได้
professional มากเลย
แหมมันก็พอเคยรับบทอยู่บ้างครับได้อยู่ครับได้ครับ
ยกล้อด้วย
ทีนี้เนี่ย
ยกล้อเลย
มันจะเป็นฉากของเจนกับแบงค์นะ
ครับผม
ด้วยความที่เราเนี่ยไม่ได้ถ่ายว่าบ้านเนี่ย
ครับ
ผมจะให้บ้านเจนเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วกันใกล้ๆมานี่ครับรบกวนเอาสกูปปี้ไอมาด้วย
อ๋อได้ครับได้ครับได้
ตรงนี้เลยครับ
เอาสกูปนี่ครับสกูปปี้ไอคันนี้ครับลายลิเวอร์พูลลายลิเวอร์พูลนะ
ครับ
สกูปปี้ไอลายลิเวอร์พูล
ครับผม
นี่ก็คือเดี๋ยวช็อตเริ่มเนี่ย
ครับผมครับ
นะครับ
ครับผม
พี่เฉินเนี่ยจะขับมอไซค์มาใช่ไหม พอพี่เฉินขับมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยมาจอด
ครับผม
จอดตรงนี้รบกวนจอดตรงฟุตบาทนะตรงนี้
ได้ครับได้ครับได้
เสร็จปุ๊บพี่เฉินก็รอแป๊บหนึ่ง ไม่ต้องพูดอะไรพี่มะลิลงมาครับ แล้วพี่เฉินเนี่ยก็จะพูดอารมณ์ประมาณว่าเอ้ยกลับบ้านดีๆนะเจนเอ้ยเข้าบ้านได้ไหมเจน เจนก็จะแบบว่าให้มาขลุกขลิกตรงนี้นิดนึง
ให้บอกว่าพี่เฉินเป็นคนพูดเองดีกว่าว่าเขาน่าจะ เมาอ่ะนะเราก็
ขลุกขลิกคืออะไรอะมันต้อง
เอางี้เอางี้แล้วกัน
บิลลี่
ตอนพี่เฉิน
พี่ว่าแค่กอดก็พอปะ
กอดหมายถึงกอดตรงไหนครับหมายถึงกอดบนมอเตอร์ไซค์เหร
ถ้ากอดใช่
กอดบนมอเตอร์ไซค์น่าพอครับ แต่ว่า
ฉากนั้นไม่ต้องมีหรอกมั้งกูว่า
เออฉากนั้นไม่ต้องมีดอกดีกว่าแค่กอดพอ
ไม่เอาใช่ไหม
เปลี่ยนเป็นกอดดีกว่าเปลี่ยนเป็นกอด
ไม่เอาใช่ไหม
เออเปลี่ยนเป็นกอดดีกว่า
เปลี่ยนเป็นกอด
โอเค
นี่
ทางนั้นได้
เขาคุยกันเอง
มัน
ทางนั้นได้
มันดู soft กว่า
ยาวหน่อยมันจะยาว
ถ้างั้นทีเนี้ยผมมันมีการเปลี่ยนฉาก พอโปรดิวเซอร์ผมเขาขอเปลี่ยนบทกระทันหันครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
พี่เฉินเนี่ยจะขับรถมาจอดใช่ไหม
ครับผม ครับผมจอดอย่างนี้เลย
เจนจอดตรงนี้จอดตรงฟุตบาทเนี่ยจอดตรงฟุตบาทเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
อ๋อเอาตรงนี้เอาตรงนี้โอเคได้ครับได้
เสร็จปุ๊บเนี่ยเจนก็เดินลงมาพี่เฉินเนี่ยพูดอะไรก็ได้ เล่นให้เป็นตัวเองที่สุด
ครับผมได้ครับได้ครับ
ว่าตอนนั้นพี่เฉินพูดอะไรบ้าง
ตอนไหนครับไม่เคยครับตอนไหน
ว่าตอนถ่าย
พูดอะไรครับเนี่ย
นี่หมายถึงว่าตอนถ่ายครับ
นี่ produce ผู้เหี้ยอะไรครับเนี่ยไม่ใช่ครับไม่เคยครับ
ไม่ผมหมายถึงว่าตอนถ่ายเนี่ยพี่เฉินจะพูดอะไรบ้าง
อ๋อ เอา feel ตาม feel ตาม feel อ๋อตาม feel
ปุ๊บว่าแบบเหมือนบอกลาทีนี้ อารมณ์ประมาณว่าเจนเข้าบ้านไม่ได้ เนกอะไหม เจนก็จะหันกลับไปหาแบงค์ว่าแบงค์เจนเข้าบ้านไม่ว่าเหรอไม่ได้ว่ะเดี๋ยวผมจะสั่ง cut ก่อน
อ๋อ
ตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะมีซีนต่อจากตรงนี้เหมือน
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เอาแค่นี้ก่อนเพราะว่าผมกลัวนักแสดงจำบทไม่ได้
ได้ครับได้ครับได้ครับได้ได้
โอเคเดี๋ยวรบกวนคอมปี้
มารีพูดแค่คำว่าแบงค์จะเข้าบ้านไม่ได้ใช่ไหม
แล้วพูดแบบเมาหน่อยลองพูดแบบเมา
เข้าบ้านไม่ไหวเข้าบ้านไม่ไหว
เขาพูดแบบเมาให้ฟังหน่อยเมาแบบคนเมาอะครับ
มันมีท่าเดินเมาอยู่นะ
นี่ต้องเดินแบบเมาๆไหมครับเดินแบบเมาด้วยไหม
ต้องเดินเมาไหม
จริงๆก็อยากให้เดินเมา
ตอนนั้นเมาไหมครับตอนนั้นเมาไหม
ตอนนั้นเมาไหม
ถามใครครับเนี่ยนี่ถามใครครับเนี่ย
ไม่ผมหมายถึงว่าตอนนั้น
นี่ produce ถามใครครับเนี่ย
ไม่ถามนักแสดงว่าตอนนั้นควรเมาไหม
เมาผู้หญิงเมาผู้หญิงเมา
ผู้หญิงเมา
มันมีท่าแบบกึมๆอ่ะ
นี่ถ้าเดินกลัวไหม
โอ้ย
ท่าไหน
มึงเป็นง่อยไหมน่ะ
มันอยู่ใน
ต้อง
อันนี้ต้องพิมพ์เอา
น่าจะผมเรียกอย่างนี้ครับผู้ชายไม่เมาครับผู้ชายไม่เมา
ใช่ไม่เมาใช่ไหม
ผู้ชายไม่เมาผู้ชายไม่เมา
ท่านี้ไหม
ท่านั้นก็ได้ท่านั้นก็ได้
อ๋อผมเดินปกติผมเดินปกติ
ครับผู้ชายผมคอแข็ง
พี่วันนี้ต้องอันนี้ครับ slash walk แล้วก็ดังสามครับดังสาม
ดังสามนะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวพี่เฉินครับรถเข้ามอเตอร์ไซค์มาถอยมาหลัง
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ตรงผมเลยมาตรงผมเลย
ซอฟลง
แล้วก็ขับไปแค่นิดเดียวขับไป
อ๋อแล้วจอดแล้วก็จอด
แล้วก็จอด แล้วพี่มาริมาซ้อนครับใช่พี่มาริเอาท่าเดินมาก่อนเอาท่าเดินเอาซ้อมเมาก่อน
นี่ระหว่างทางผมก็คุยปกติก็จนถึงเดินหน้าประตูก็ถามแล้วถามว่าเอ้ยเข้าบ้านได้ปะเนี่ย
ก็คือตอนนั้นน่ะพี่เฉินพูดอะไรบ้างก็พูดออกไปเลยครับ
พี่เฉินตอนไหนครับพี่เฉินงงครับ พ่วงกับผู้เฮียครับเนี่ยอ๋อ ครับผม
พี่เฉินจะพูดอะไรบ้าง
อ๋อ โอเคครับโอเคครับ
ผมรู้อยู่แล้วว่าพี่อ่ะ มืออาชีพ
ครับ
เลยอยากให้พี่เนี่ย create
ครับผม
ออกมาผมไม่แน่ใจว่าตอนที่คนแบบเขาเมาคนเขาคุยกันนะ
ได้อ๋อได้
แต่ผมอยากให้พี่เฉินโอเค ทีนี้เนี่ยพี่มะลิเนี่ยรบกวนพูด
แบบเมาๆหน่อยนะครับ
แบงค์เจนเข้าบ้านไม่ไหว แบบเมา
แบงค์เจนเข้าบ้านไม่ไหวอ่ะ
อันนี้อ่อยนะไม่เมานะเอาใหม่ เอาใหม่แบบอารมณ์แบบคนเมาอ่ะอารมณ์แบบแบงค์เจนเข้าบ้านไม่ไหว
แบงค์เจนเข้าบ้านไม่ไหวอ่ะ
ประมาณนี้นี่จะเปี้ยหน่อยแล้วก็ผมอยากให้พี่แบงค์เนี่ยไอ้พี่เฉินเนี่ย
ครับผมครับผม
ขออนุญาตเรียกแบงค์แล้วกัน
ได้เลยเรียกแบงค์เรียกเลยก็ได้ครับตามบทผมได้อินบทผมได้อินบทด้วย
ตัวแบงค์เนี่ย
ครับผม
ตัวแบงค์เนี่ยเมาแต่ว่ากึ่มไม่เมาแบบไม่เมาแค่สติทุกอย่าง
ได้ครับผม
มีก็คือมีแอลกอฮอล์เข้าร่างกายนะสไตล์การพูดอาจจะเปลี่ยนนิดนึง
ได้ครับ
ทีนี้ได้ให้เป็นตัวเองที่สุดนะครับเชิญขึ้นเลยครับ
โอเคครับได้ครับได้ครับ
ตะกล้องเดี๋ยวตะกล้องแพนตามนะ
เราต้องกอดก่อนอะไรไหมสรุปไม่ต้อง
ต้องกอดครับต้องกอดต้องกอด
กอดด้วย
ใช่กอดเอวได้ไหม
ก็เอ๊ะมันกอด
สะดวกไหมครับ
มันบนรถมันกอดไม่ได้มั้งบนรถอะอยู่บนรถ
อ๋อเหรอ
กดเอก
ตะกล้องมายืนตรงผมเลยตะกล้องมายืนตรงผมแพนตาม
หมอบก็ได้ครับคุณ
กล้องจะเดินตามมอเตอร์ไซค์
หมอบกดเอ็กหมอบได้ไหม
แล้วพอมอเตอร์ไซค์เขาจะจอดใช่ไหมเขาจะจอดตรงหน้าประตูเนี่ยพอจอดหน้าประตูเสร็จปุ๊บเนี่ย จอดหน้าประตูเสร็จปุ๊บเนี่ยเราค่อยแพนตามหลังตัวละครไป แล้วพอผู้หญิงเดินลงมาตะกล้องแพนตามผู้หญิงไปนะครับ เข้าใจไหมหลังจากนั้นเนี่ยพอผู้หญิงหันมาพูดว่าแบงค์เจนเข้าบ้านไม่ไหวค่อยแพนหันไปกับหน้าผู้ชาย ผู้ชายก็จะแบบหน้าตะลึงนิดนึงเหมือนดีใจอ่ะเหมือนลิงได้ของ
อ๋อครับอ๋อโอเคได้ผมก็อ๋อดีใจ
หน้านิดนึงตะลึง
โอเคโอเคได้ครับได้
เหมือนดีใจเหมือนลิง
ได้ครับได้
พร้อมไหมครับพร้อมไหมนะพร้อมนะพร้อมนะ กล้องพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ไม่พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
กล้องพร้อมไม่พร้อม slate พร้อมเย็นไทยซอย scene 4 take 1 action
เจนไหวปะเนี่ย
ไหวไหว
แล้วนี่เข้าบ้านได้ปะเนี่ย
ครับ ขอใหม่
ทีมัน
ขอใหม่ด้วยครับขอใหม่ด้วยครับ
เมื่อ
เปิดง่าย
ใช่เหรอ
โอเคพร้อมไหมครับ
โอ้โหดวงดีจัดดวงดีจัด
เฟดตามรถเลยครับเฟดตามรถเลย ไม้พร้อมนะกล้องพร้อมนะ
พร้อมพร้อมพร้อม
กล้องพร้อมไม้พร้อม slate พร้อมเจนท้ายซอย scene 4 take 2 action
เจนไหวปะเนี่ย
อืม
แล้วเข้าบ้านได้ปะเนี่ย
แบงค์ใจเข้าบ้านไม่ไหวอ่ะ
โอเคครับ cut ครับสวยดีนะบากรรมดีมาก
ครับผมเตรียมกอดไว้ก่อนนะ
นักแสดงพร้อมไหมครับ
พร้อมครับพร้อมครับพร้อมครับ
เป็นกอดแชร์นะครับเป็นกอดแชร์นะครับ
ได้ครับได้ครับได้ได้ได้
โอเคพร้อมนะ เจนท้ายซอย5 take 1 action
เป็นไงล่ะเตือนแล้วบอกแล้วว่าอย่ากินเยอะ
เพราะเพื่อนมันชวนอ่ะ
ก็งี้แหละไม่ได้เจอกันนานใช่ปะล่ะ
แล้วใช่
ดูกิน
แล้วเราไม่เมาเลยเหรอ
ก็กึ่มๆมาก็นิดหน่อยแต่เราเมาปิ้นเลยนะ
เจนปวดหัวมากเลยอ่ะแบงค์
ไหวไหมเนี่ย จะอ้วกปะเนี่ย
ไม่ไหวอยู่ได้อยู่
ไป
อืม ถ้าเราอ้วก แบงค์โอเคเปล่าถ้าเราอ้วกใส่แบงค์ทำไงอ่ะ
โหไม่เอานะเลอะอย่าเลยอ้วกลงท่อเลย
รังเกียจเหรอ
ไม่ได้รังเกียจแต่ก็มันก็มีท่อไงก็อ้วกตรงท่อน่าจะดีกว่า
เราล้อเล่นเราไม่อ้วกหรอก
เฮ้ยเจน เจ็บ
ครับ
ครับกันครับกันครับ
สุดยอดครับสุดยอดเลยครับโคตรดีเลย
สุดยอด
ส่งเรื่องให้ทางบ้าน
เรื่องใหม่ที่
เฮ้ยเหมือนขับนี่เหมือนขับมันเดย์เลยป่ะครับใช่ป่ะอย่างเงี้ย
เรื่อง
แล้วก็
นี่พวกคุณใช่ที่คนสร้างขับมันเดย์หรือเปล่าครับใช่ป่ะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
จะมีพื้นที่ตรงเซ็นทรัลแลนด์มาร์ค
ครับครับ
จะขอเขาทุกวันเสาร์มันจะเป็นแบบหนัง6 โมงประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งเงี้ยมันจะเป็นหนัง
เป็นฉาย
อะไรประมาณนี้
โอ้อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมมีส่งเรื่องเข้าไปแน่นอนครับหนังโป๊ไปนะ
ไม่คือไม่บิลลี่
ครับผม
อาเฉินมันส่งเรื่องมาว่ามีเรื่องของเพื่อน
ใช่มีเรื่องของเพื่อนครับคือเพื่อน
ลอง
เรื่องลอง
ให้
คือเป็นอย่างนี้ครับคือแล้วผมอ่ะคือเป็นเรื่องผมไปกับเพื่อนครับไปเที่ยวกันกับเพื่อนเลยครับ
เดี๋ยวขอถามก่อนว่า
ครับผม
ในบทเนี้ยเกิดขึ้นจริงไหม
เกิดขึ้นจริงครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงครับ
ขอชื่อตัวละครเลย
ได้ครับคือผมเนี่ยไปกับไอ้โบ๊ทครับไอ้โบ๊ทไปกับไอ้โบ๊ทไอ้ก๊อฟไอ้เคนอะไรอย่างเงี้ยครับไปกัน
พี่อ้วน
พี่อ้วนครับไปกันครบแก๊งเลยครับใช่ไปเพื่อนคือไปกันที่ครบแก๊งครับมันเป็นหนังผีอะผมว่ามันเป็นหนังผีครับเพราะว่าจริงๆไปเที่ยวกันเนี่ยเป็นปาร์ตี้โฟมครับที่รัชดา ใช่เราก็ใช่สงกรานต์ใช่รู้สึกว่าไปครบแก๊งเลยครับมีน้องๆไปด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอเราเข้าไปถึงเราก็เอ้ยเข้าไปสนุกเฮฮาปาร์ตี้ตามภาษาเพื่อนกันครับมาเจอกันอะไรเงี้ยครับใช่สนุกแล้วเราก็เล่นโฟมเล่นอะไรกันเสร็จกลับมาเนี่ยเราก็ยืนกินกันยืนกันไปดื่มกันมาเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับผมก็เกิดขึ้นครับคือผมอ่ะอยู่ดีผมก็รู้สึกนึกถึงเพื่อนใช่ไหมผมก็เฮ้ยกำลังจะหันไปชนกับเพื่อนผมค่อยๆหันไปทางขวาช้าๆลอง
ว่าชนนี่คือชนแก้ว
ใช่ใช่ชนแก้วใช่ไหมเฮ้ยชนแล้วหันมองหันไปทางขวาผมก็ค่อยหันไปเฮ้ยเพื่อนผมหายไป หายไอ้โบ๊ทหายไปครับไอ้โบ๊ทหายไปจากโต๊ะแล้วผมก็ถามทุกคนว่าเฮ้ยไอ้โบ๊ทหายไปไหนวะคนในโต๊ะทุกคนก็ตกใจเหมือนกันหมดว่าเฮ้ยไอ้โบ๊ทหายไปได้ยังไงวะ
หรือเปล่า
ใช่ใช่ก็เลยคุยกันทุกคนก็เลยช่วยกันไปวิ่งไปหาในโฟมวิ่งหากันทั่วครับไม่เจอครับคือทุกคนตกใจแล้วคือกะว่าเฮ้ยเอาแล้วเรื่องใหญ่แล้วงี้โบ๊ทหายไปแต่เสร็จปุ๊บครับทุกคนก็แบบว่ามีน้องคนหนึ่งครับน้องคนหนึ่งอ้วนน้องอ้วนนี่มีถามไปเห็นเฮ้ยทำไมไอ้โบ๊ทมันไปยืนใต้โต๊ะหญิงวะหญิงทั้งโต๊ะเลยใช่ครับใช่ครับคือผมก็ตกใจเหมือนเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงไอ้โบ๊ทมันมากับพวกเรามันไม่มีหญิงนี่แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือนะครับแต่ปัญหาคือนั้นคือแฟนไอ้โบ๊ทไปด้วยครับแฟนไอ้โบ๊ทก็ไป
ไม่ประเด็นคือประเด็น
ใช่ครับ
ก่อนที่เราจะไปเจอ
ครับผม
พอที่เราไปเจอ
ใช่ครับ
มัน หายเข้าไปในโรงปาร์ตี้ของผู้หญิง
อ่า
ไม่รู้ว่าผีพาไปหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ครับมันไม่รู้ว่าเป็นผีพายหรือผีน้ำอะไรหรือเปล่าลากไปใช่ครับใช่ใช่แล้วคือมันด้วยความว่าเป็นวันสงกรานต์ใช่ครับแล้วคือสถานการณ์ตอนกลับอะก็ตกใจมาก